งบ 2 ล้านกว่าๆแผนกวิชาช่างยนต์ได้อะไรบ้างมาดูกันครับ รายการที่ 1 จะเป็น ยานยนต์ไฟฟ้าหรือว่ารถยนต์ไฟฟ้านะครับ ตัวนี้เราจะได้รถเนต้า เป็น รุ่นเนต้าสีขาวนะครับเนต้า2พร้อมกับติดตั้งสถานีชาร์จนะครับจำนวน 1 จุด ส่งมอบเรียบร้อยนะครับสำหรับรายการที่ 1 จากศูนย์บริการเนต้าสาขาศรีสะเกษครับ
124 125 125แค่นี้ ถ้า110มันก็110 110 111 110
รายการที่ 2 จะเป็นตู้เครื่องมือสำหรับบริการยานยนต์นะครับ ตัวนี้จะเป็น ตู้เครื่องมือจำนวน 7 ชั้นนะครับ พร้อมกับเครื่องมือไม่น้อยกว่า 100 ชิ้น นะครับบรรจุในตู้ที่สวยงามนะครับ พร้อมใช้งาน รายการที่ 3 จะเป็นชุดเครื่องมือพิเศษสำหรับงานบริการเครื่องล่างรถยนต์นะครับ ซึ่งก็ถือว่าได้เยอะพอสมควร จะประกอบไปด้วยประแจปอนนะครับ มีทั้งขนาดสั้นนะครับ ขนาดกลางนะครับ ขนาดยาวนะครับ อย่างละ 2 ชิ้น ขาตั้งสแตน ชุดบล็อกลมจำนวน 2 ชิ้น แม่แรงขนาด 3 ตัน ชุดถอดกรองน้ำมันเครื่อง พร้อมสายลม เครื่องมือถอด ลูกหมาก เครื่องมือถอดลูกปืนล้อนะครับถอดสำหรับดูดลูกปืน จำนวน 1 ชุด
รายการที่6ด้วยซาต้าครับ
เราของเราต้องไปรายการที่7
ที่7คือตัวนี้
ตัวนี้ครับเดี๋ยวจะมี อบรมตัวนี้ครับเป็นเครื่องมือวิเคราะห์
เจ้าหน้าที่จะมาอบรม
เครื่องมือวิเคราะห์
รายการที่4นะครับจะเป็นชุดตั้งศูนย์ล้อระบบคอมพิวเตอร์นะครับ ซึ่งจะเป็นแบรนด์ซาต้านะครับ ซึ่งตัวนี้ก็ ติดตั้งพร้อมใช้งานนะครับ เป็นรุ่น 3D นะครับ ประกอบไปด้วยตัว รับสัญญาณ ตู้เครื่องมือ 1 ตู้ เครื่องคอมพิวเตอร์ 1 เครื่อง พร้อมปรินเตอร์นะครับสำหรับปริ้นรายงานผลการ ปรับตั้งนะครับ ถือว่าพร้อมใช้งานนะครับ เป็นเครื่องที่เป็นรุ่นใหม่ทันสมัยในแบรนด์ซาต้า รายการที่5นะครับจะเป็นสะพานสำหรับตั้งศูนย์ล้อรถยนต์นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะทำงานควบคู่กับ ตัวตั้งศูนย์ล้อนะครับ ก็เป็นแบรนด์เดียวกันนะครับ ตัวนี้เราได้ สะพานแบบลิฟต์2ชั้นนะครับ สามารถยกได้สูงนะครับ ก็คือเบ็ดเสร็จในเครื่องเดียวสามารถ ถอดยางแล้วก็สลับล้ออยู่ใน ลิฟต์ตัวเดียวกันเลยนะครับ ไม่ต้องไปขึ้นลิฟต์อื่นให้เสียเวลานะครับ ถือว่า คุ้มแล้วก็ประสิทธิภาพใช้งานเต็มร้อยนะครับ
ได้เป็นสวิตช์ ปรับสวิตช์ตัวนี้ครับ
โฟมอะไรวะทำไมแข็งจัง สุด
รายการที่6นะครับจะเป็นเครื่องสมดุลล้อหรือที่เราเรียกกันว่าเครื่องถ่วงล้อนะครับ ตัวนี้ก็เป็นแบรนด์ซาต้าเหมือนกันนะครับ เราสามารถใช้
มีตัวมันก็งาม
ขนาดล้อได้โตสุดนะครับจนถึง 22 นิ้วนะครับ พร้อมวันนี้ยังแถมตะกั่วขนาด 10 กรัม 20 กรัม 30 กรัม และ 50 กรัม จำนวนอย่างละ 100 ชิ้น สำหรับไว้ถ่วงล้ออีกด้วยครับ รายการที่ 7 จะเป็นเครื่องวิเคราะห์ปัญหารถยนต์สำหรับใช้ในการจัดการเรียนการสอน การแก้ปัญหาการวิเคราะห์ปัญหาของรถยนต์นะครับ ซึ่งตัวนี้จะเป็นยี่ห้อซินเด็กนะครับ ราคาก็ แรงพอสมควรนะครับสำหรับ เครื่องวิเคราะห์ปัญหารถยนต์รุ่นนี้นะครับ
ขึ้นแล้ว
แล้วก็มีใช้กันแพร่หลายนะครับ สามารถอัปเกรดโปรแกรมได้
เมื่อกี้ทำอย่างนี้ผมจะลองอย่างนี้ก็คือผมจะไปทีละเยอะเลย
2 ปีนะครับส่วน ปีต่อหลังจาก 2 ปีแล้วนะครับเราก็อาจจะมีการต่อ
แล้วก็ดูว่ามันมี เพิ่มมาก
ก็จะมีโปรโมชั่นให้อีก
เพิ่มขึ้นไป
นะครับถือว่ารุ่นนี้ก็ครอบคลุมนะครับจำลองสถานการณ์
มันจะ ใช่มันจะเหมือนหนัง
จะได้เห็นชัดเจนเนาะ
ของ การจัดการเรียนการสอนได้
ใช่
ถ้าเพิ่มนิดนึงมัน
อย่างดี
เห็นภาพ
รายการที่ 8 จะเป็นเครื่องเจียระไนจานเบรก แบบตั้งแท่นนะครับ
เอาไปเปิดอะไรกัน
ตัวนี้ก็จะใช้เจียระไนได้ทั้งแบบดิสเบรกแล้วก็ดัมเบรกนะครับ ซึ่งก็ถือว่า เป็นเครื่องที่ใช้งานมีประสิทธิภาพดีอย่างยิ่งเลยนะครับ ทดลองใช้แล้วนะครับ รายการที่ 9 นะครับ จะเป็นเครื่องถอดยางรถยนต์นะครับ ตัวนี้จะเป็นผลิตภัณฑ์ในแบรนด์ซาต้านะครับ ซึ่ง ทดลองใช้แล้วนะครับ สามารถ ถอดล้อได้ขนาดโตถึง 22 นิ้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นล้อที่มีขนาดใหญ่พอสมควรนะครับ รายการที่ 10 นะครับ ตัวนี้จะเป็นลิฟต์ยกรถชนิด 2 เสานะครับชนิดแบบคานบนนะครับ ซึ่งเป็นแบรนด์ยี่ห้อซาต้าเหมือนกันนะครับ สามารถยกน้ำหนักได้ ไม่น้อยกว่า 4 ตันนะครับ ติดตั้งสมบูรณ์พร้อมใช้งานนะครับ พร้อมกับเดินระบบสายไฟแล้วก็ทดลองการใช้งานเรียบร้อยนะครับ รายการที่ 11 นะครับ จะเป็นชุดเติมลมแบบอัตโนมัตินะครับ เป็นแบบดิจิตอลนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็ได้ทดลองใช้กันมาหลายอาทิตย์แล้วครับ เนื่องจากว่าตัวนี้จะมาติดตั้งก่อนเลยนะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้ดีนะครับ มาตรฐานดีนะครับ ใช้งานได้อย่างง่ายดายนะครับ ถือว่าเป็น ผลิตภัณฑ์ที่ใช้กันอย่างแพร่หลายนะครับ รายการที่ 12 นะครับ จะเป็นจอทีวีแบบ 65 นิ้วนะครับ เป็นแบบทัชสกรีนนะครับ ซึ่งก็ทดลองใช้แล้วนะครับ สามารถใช้งานได้อย่างต่อเนื่องครับ เหมาะเลยนะครับสำหรับในการจัดการเรียนการสอนนะครับ โดยเฉพาะเอาไปใช้ในวิชาคำนวณนะครับเหมาะเลย
ของกูเรียนเลยเนาะ
รายการที่ 13 นะครับ ตัวนี้จะเป็นมัลติมิเตอร์สำหรับในงานไฟฟ้ายานยนต์นะครับ ก็ใช้ในการจัดการเรียนการสอนวิชาที่เกี่ยวข้องกับงานไฟฟ้า หรือว่าเอาไปวัดในระบบไฟฟ้าในรถยนต์ หรือว่าไฟในโรงงานอุตสาหกรรมได้หมดนะครับ ถือว่าเป็นมัลติมิเตอร์ที่ครอบคลุมในการใช้งานนะครับ รายการที่ 14 นะครับจะเป็นชุดเครื่องมือหุ้มฉนวนนะครับสำหรับงานยานยนต์ไฟฟ้านะครับ ซึ่งตัวนี้จะเป็นแบบกระเป๋าหิ้วนะครับ เป็นกระเป๋าสแตนเลสอย่างดีนะครับ ซึ่งมีเครื่องมือจำนวนไม่น้อยกว่า 100 ชิ้นนะครับ พวกประแจไขควงนะครับพวกนี้จะเป็นด้ามที่เป็นพลาสติกห่อหุ้มหมดนะครับกันกระแสไฟนะครับ
200 มิลลิเมตรครับ
ก็ ได้
แล้วก็ประแจเลื่อน 300ครับมิลลิเมตรนะครับจำนวน 1ชิ้น
ไม่น้อยกว่า100 ชิ้นก็ถือว่าเป็น เครื่องมือที่พร้อมนะครับสำหรับการจัดการเรียนการสอนใน
แล้วก็ชุดไขควง
หลักสูตรยานยนต์ไฟฟ้าได้เลยนะครับ
แบบเปลี่ยนหัวได้ขนาด100มิลลิเมตรมีหัวเปลี่ยนได้ไม่น้อยกว่า50ชิ้น
รายการที่ 15 นะครับจะเป็นเครื่องมือทดสอบแบตเตอรี่นะครับสำหรับยานยนต์สมัยใหม่นะครับ ซึ่งก็เป็นมัลติมิเตอร์ที่ ออกแบบมานะมีฟังก์ชันนะครับเป็น100โปรแกรมนะครับสำหรับในการทดสอบ ค่าของแบตเตอรี่นะครับไม่ว่าจะเป็นแบตเตอรี่รถยนต์หรือว่ายานยนต์ไฟฟ้านะครับ สามารถวัดครอบคลุมได้อย่างหลากหลายนะครับก็ถือว่าคุ้มค่านะครับ รายการที่ 16 นะครับจะเป็นเครื่องมือวัดฉนวนทางไฟฟ้านะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับจะเป็นมัลติมิเตอร์สามารถที่จะปล่อยกระแสไฟออกนะครับ วัดค่าความเป็นฉนวนของสายไฟฟ้าในระบบรถยนต์หรือว่าในระบบยานยนต์ไฟฟ้านะครับซึ่งเป็นเครื่องมือ ที่จำเป็นนะครับสำหรับในการจัดการเรียนการสอน และทั้งหมดนี้ก็คือรายการครุภัณฑ์ของแผนกวิชาช่างยนต์วิทยาลัยการอาชีพศรีสะเกษที่ได้รับงบประมาณในปี 2567 นี้นะครับ และขอบคุณผู้มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับในการจัดซื้อครุภัณฑ์ในครั้งนี้นะครับสำหรับ ใช้ในการจัดการเรียนการสอน ขอขอบคุณมากครับ